สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็สิพามาอัปเดต อั่น หอมแบ่งที่เราปลูกไว้จ้ะ อันกระถาง กระถางนี้ก็ได้แบ่งออกไปปลูกอีกแล้วจ้ะพี่น้อง กำลัง กำลังแตกออกค่ะ เดี๋ยวก็สิได้ ได้แบ่งอีกแล้วจ้ะ นี่ อันนี้คือเรามาถ่ายอัปเดตให้เบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ <coughs> หอมแบ่ง อันนี้คือเราปลูกใส่แปลงจ้ะ ปลูกเป็นแปลง แปลงแบบยาวจ้ะ แปลงยาวเลย เพิ่นกำลังแตกกอออกจ้ะ แล้วอันข้างข้างนี้เราก็สิใส่เป็นผักกาดจ้ะ เป็นผักกาดดอก เราก็เลยแบบว่าเราปลูกพอได้กินน่ะนะ ปลูกพอได้เด็ด บ่ได้ปลูกหลาย อันนี้ก็จะเป็นหอมแบ่ง เพิ่นกำลังแตกออกจ้ะพี่น้อง กำลังแตกออก แต่ว่าใบอันใต้มันน่ะเราก็ซอย ซอยดู๋อยู่จ้ะพี่น้อง ซอยใบใต้มันดู๋อยู่ ซอยเพื่อที่จะให้เพิ่นแตกออกมานะ ปกติเราก็ปลูกต้นเดียวเนาะ ตอนนั้นก็คือถ่ายให้เบิ่งอยู่จ้ะ บัดนี้เพิ่นกำลังแตกออก กำลังแตกออกหลายอยู่จ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือเราปลูกใหม่จ้ะ เราปลูกใหม่ก็คือเราก็ปลูก ปลูกอันนี้งิมเดียวคือกันจ้ะ ปลูกต้นเดียวคือกัน นี่เพิ่นก็กำลังแตกออกค่ะ พอเพิ่นแตกออกแล้วก็เราก็สิซอยใบใต้เพิ่นออกอะนะ ค่ะพี่น้องนี่เพิ่นกำลังขึ้น อันนี้ก็จะเป็นอัน ผักหอมชี เราเอามาหว่านจ้ะ เอามาหว่านพอได้เด็ดจ้ะ พอได้ใส่แกงใส่อ่อมเนาะ หอมชี เพิ่นก็ขึ้นง่ายอยู่เดะพี่น้อง สำหรับหอมชี แปลงนี้คือกันจ้ะ แปลงนี้เราก็ใส่หอมชี อันนี้เพิ่นกำลังใหญ่ เราก็หว่านหอมชีคือกัน อันนี้ อันนี้สำหรับแปลงนี้เรา เราจะปลูกเป็นผักแป้นจ้ะพี่น้อง เพิ่นกำลังขึ้นจ้ะ อันนี้เราปลูกเป็นผักแป้น เพิ่นกำลังขึ้นเลย อีกแปลงนี้คือกันจ้ะพี่น้อง แปลงนี้ก็จะเป็นหอมชีแล้วก็จะเป็นผักแป้น ผักแป้นก็กำลังขึ้น ใบกุ้ยช่ายนะพี่น้อง เป็นใบกุ้ยช่าย กับหอมชี เอาไว้ใส่แกงค่ะพี่น้อง บ่ได้ปลูกหลายค่ะพี่น้อง ปลูกพอได้กิน ปลูกพอได้เด็ดจ้ะ หอม หอมชี ค่ะพี่น้อง นั่นก็จะเป็นผักบัวเลยแปลงนะ อันนี้ก็จะเป็น กุ้ยช่าย กุ้ยช่ายสองแปลง ค่ะพี่น้องเดี๋ยวอั่น บัดเพิ่นใหญ่อีกก็สิมาอัปเดตให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ก่อน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ